ช่วงนี้เรามาเริ่มกันที่ผู้แทนหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน สิบเอ็ด ตัว โดยจะนำไปมอบให้กับเกษตรกรในโครงการพัฒนาแก้มลิงหนองเลิงเปื่อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีสำหรับการไถ่ชีวิตโคกระบือของจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ มีผู้มีจิตศรัทธาส่วนราชการ นักธุรกิจพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ ร่วมสนับสนุนบริจาคโคกระบือจำนวน สิบเอ็ด ตัว และจะนำไปมอบให้กับเกษตรกรแปลงต้นแบบ ในโครงการพัฒนาแก้มลิงหนองเลิงเปือย อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาฬสินธุ์ในพื้นที่อำเภอร่องคำ อำเภอกมลาไสย ไว้ใช้ประโยชน์เป็นแรงงานเอามูลมาเป็นปุ๋ย เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน และเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ให้มีโคกระบือเป็นของตนเอง โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกันปลูกต้นพยอม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย